ครับนี่ก็คือบรรยากาศ วันฮารีรายออีดิล อัดฮานะฮะที่บ้านเกิดฮะบ้านเกิดบ้านของอีตับนี่ก็เพื่อนเก่าเพื่อนแก่นะนี่เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่สมัยเรียนหนังสือนะนี่นะ นี่ก็ทำพิธีละหมาดเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่นะจากนี้ไปโดยประเพณีแล้ว เราจะไปที่กูโบกูโบนี่ก็คือหลุมฝังศพนะ เพื่อที่จะไปดูก็ทำไมต้องไปที่กูโบก็ ให้เรานะใกล้ชิดกับ กูโบคือเรียกว่าหลุมฝังศพเนี่ยนะหรือภาษาอิสลามเขาเรียกว่ามายัดนะฮะ ให้เรารู้ว่าวันหนึ่งเราจะต้องมาอยู่ที่นี่ทุกคนต้องไม่กลัวตายนะ นี่นะนี่ก็วันนี้ก็ ดีใจนะอันนี้ก็พี่ชายแท้ๆนะนี่นะ นี่ก็พี่ชายแท้ๆนะพี่ชายคนที่สองนะ นี่ที่เคยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆนะผมจากบ้านมาก็อายุ 11 ขวบนะ เรียกมาไง
ไปเลย
เรียกมาไง